中継白帝拳。
天鎖斬月。
เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Souls เช่นเคย วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะ แต่ไม่ใช่เช้าวันอาทิตย์นะ จะเป็นคืนของวันเสาร์ ก็แต่ว่าทางญี่ปุ่นจะตีเป็นวันอาทิตย์แล้วนะ เดี๋ยวเราไปลง โหมดต่อสู้หรือว่า PVP กัน ผมก็ไม่เคยลงให้ทุกคนดูเลยนะ แต่ว่า โอเค เดี๋ยวเราไปลงดูกันหน่อย โอเค หลังจากที่ผมใส่ของเสร็จแล้วนะอิเชนก็จะเป็นของประมาณนี้ นะฮะ เพิ่ม damage แล้วก็มีลดความเสียหายที่ได้รับ ของโอโกะก็จะเป็นของประมาณนี้ ของอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สำหรับโอโกะแล้วก็ คุรุยาชิกินะฮะ เพราะว่ามันเป็นสีเขียวเหมือนกัน โอเค ค่าพลังผมก็จะอยู่ที่ 21,000 โอเค เดี๋ยวเราไปงัดกันเลย ตัวแรกเอา 17,000 ก่อน เพราะว่ามันเป็น ค่าพลังน้อยกว่า แต่จริงการงัดอะเราไม่ควรดูที่ค่าพลังนะ เราดูที่ตัวดีกว่า ตัวละคร3ตัว เราต้องดูว่าตัวไหนมันเป็นยังไง ถ้าเป็นตัว SP ทั้งหมดเราเลือกเลยฮะ ยังไงเราก็ชนะแน่นอน ตอนนี้น่าจะชนะใสๆนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ โอ้โอโกะยังอยู่ครับ ทุกตัวของผมยังอยู่หมดเลย โอเค สวย โอเค ต่ำกว่า 20,000 ไม่มีเลยนะ งั้นก็ต่อไปก็ 21,000 เป็นตัว SP ทั้ง3ตัวเลยนะ แต่ที่สำคัญเป็นตัวแรงนะ อย่าประมาทตัว SP ตัวแรงนะครับ เพราะว่าตัวแรงๆที่ถึงจะเป็น SP แต่ก็โคตรโหดนะ เขา burst damage มานี่คือเราจบนะ เราอาจจะตายได้ในทันทีนะ โอเค ชนะไป2เกมครับ เกมที่3 มี 20,000 เอา 20,000 ก่อนเลย เดี๋ยวผมจะลองโดดไปสัก 25,000 ให้ทุกคนดูนะฮะ ว่าผมจะสามารถงัดได้ไหม จิ้งจกร้องดังต้องขออภัยนะ เพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้ว จิ้งจกเริ่มออกหากิน โอเค ไปเดี๋ยวโดดไป 25,000 กัน ปึ๊บ 25,000 มีอิชินแดงด้วยนะฮะ ซึ่งอิชินแดงถือว่าดีนะ ดีมากด้วย ไป นายจะงัดกับเราไหม โอ้โหล่วงไปแล้วผมเหลืออิชินแดง อิชินแดงตัวเดียว จะไปงัดกับพวกนี้ไหวไหม โอ้โห ชนะครับ อิชินแดงผมตึงกว่าฝ่ายนั้นนะ ถือว่าแจ่ม ตัวแบกของทีมผมเลยก็คืออิชินแดงจริงๆเลยนะ เดี๋ยวผมขอดูคุโรยาชิกิก่อน โอเค คุโรยาชิกิอัพไป 9 เท่านั้น อิชินแดง อัพอย่างละ 9 ยังไม่มีตัวไหนอัพ 10 เลยนะ อิชินแดงอัพ critical มาด้วยนะ ไม่ได้อัพเลือดกับอัพป้องกันมา โอเค เราไปทีม PVP เห็นไหมฮะ ข้างบน อันที่2ครับจะเป็นทีม PVP ปู โอโกะ แล้วก็สกิชิมะครับ ไปงัดกัน 24,000 สักหน่อยมา โอโกะ ยืนขึ้นโอโกะ อุ้ย ฝ่ายนั้นคือยืนเหนียวมากครับ โอ้โอโกะผมล่วงแล้ว อิชินไปแล้วฮะ คุรุยาชิกิล่วงเช่นกันครับ ไม่รอดครับ เพราะว่าทีมฝ่ายนั้น ตึงจริง เป็น PVP ทั้ง3ตัวเลย แล้วของก็น่าจะโอเคอยู่ด้วย โอเค ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวไปงัดกันที่ ลองดูทีมนี้ครับ 24,000 คุรุยาชิกิครับ อะไรวะ ยูฮาบัก แล้วก็ ฮัสวาน หรือเปล่าเนี่ย ฮัสวาน ยูแกม อะไรก็ไม่รู้ มา ใส่กันหน่อย ใส่กันหน่อย โอ้ โห อิชินผมล่วงมาแล้ว อิชินผมล่วงมาแล้ว โอ้ หน่อยเดียวครับ แพ้ห่างกันไม่เท่าไหร่ ก็คือตามหลักแล้ว เราจะสามารถสู้กับตัวที่ ถ้าเรามีตัว PVP ดีๆ เราสามารถสู้กับตัวที่ว่าตึงๆได้เลย แต่ว่า ถ้าเรามีตัว PVP ที่ดีๆ มีของที่ไม่ดี เราก็สามารถสู้กับตัว SP ได้ แต่ว่าสู้กับตัว PVP ตึงๆไม่ได้ ประมาณนั้น มา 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 โอ้โห จริงๆหมาก็ดีนะฮะ แต่ว่า2ตัวที่มากับเขาอ่ะ มันไม่ค่อยโอเคอ่ะ SP ก็ไม่แจ่ม แล้วก็ PVP ก็ไม่แจ่มนะ เอ้ย มีคนลองของมา คือเอาซึกิชิมะมาตัวเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราลองไปงัดกับเขาดู ปกติคนที่เอาซึกิชิมะมาตัวเดียว เอาคนที่เอาตัวละครมาตัวเดียวอ่ะ มันมีอยู่2อย่างนะ คือ1ตึงจริง กับอย่างที่2คือเหมือนกับ เป็นคนมองโลกสวย คืออยากให้ เพื่อน ร่วมเกมได้แรงขึ้นประมาณนั้นนะฮะ เอ้ยแต่ผมมองรวมๆว่าไอ้ตัวนี้มันก็ตึงอยู่นะ เห็นไหม มันงัด2ตัวของผมร่วงเลย แต่อันนี้เขาน่าจะแบบ เหมือนกับมาทำให้ เพื่อนร่วมเกมแรงขึ้นมากกว่านะ โอเค ตามหลักเราไม่ต้องไปวัดศักดิ์ศรีแล้วครับ ว่าเฮ้ย เราต้องงัดตัวนั้นให้ได้ ตัวนี้ให้ได้ เราเลือกไอ้ที่ว่า พลังมันน้อยๆ แล้วก็ทีมน่าจะไม่เก่งนะฮะ มีบรูโน่มาด้วย โอ้ บรูโน่ใส่ทีเดียวล่วงเลยฮะ แต่ว่าบรูโน่ไม่ถึกนะ มีมาก็เท่านั้นฮะ ตัว SP มันดีอย่างหนึ่งนะ คือมัน burst damage ใส่ได้แล้วแบบ ถ้าเราไม่มีกันอ่ะ ไม่มีแบบไร้เทียมทานอะไรประมาณเนี้ย คือเราล่วงฮะ ยังไงเราก็ล่วงฮะ 18,000 แต่ว่าเป็นทีม PVP 2 แล้วก็เป็นตัว SP โหด1 เดี๋ยวเรามางัดกัน ดูกันสำหรับ 18,000 ตัวนี้ ไอเซนน่าจะล่วงก่อนฮะ โอโกะไปครึ่งหลอดแล้ว โอโกะหายแวบไปแล้ว เอาโอโกะไปใส่ไตเกิดดีไหมวะ ฉิวเฉียดครับ ไอเซนอยู่จนจบเกมเลย ไอเซนมันมีดีอย่างหนึ่งนะ ไอเซนมันมีหลบหลีกยมทูต 50% หมายความว่ายมทูตตี 100 จะโดนไอเซนแค่ 50 โดนบ้างไม่โดนบ้างนะฮะ ประมาณนั้น เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนโอโกะหน่อย โอโกะ ไหนเอาลิงก์แชทไปใส่หน่อยดีกว่า สักนิดนึงนะ โอเค แชทมา เปลี่ยนอันไหนดี อันนี้แล้วกัน ไปครับ เลือดเหลือ ค่าพลังโจมตีเหลือแค่ 20,000 ครับ แต่ค่าพลังโจมตี มันจริงๆมันวัดอะไรกันไม่ค่อยได้หรอก มา จัดหน่อย ทะลวงไร้เทียมทาน ปึ๊บสกิจิมะล่วงไปแล้ว โอโกะผมหงายไปแล้วแต่โอโกะผมมีตายเกิด ฟื้นขึ้นมาใหม่ น็อกครับอ้าวโอโกะเป็นคนปิดครับ โอโกะปิดเกม โอเค โอโกะไม่ได้เป็น top นะเหมือนกับเป็นรองนะฮะเหมือนกับ ไอ้พวกอิชิน ยูฮาบัก น้องหมาอะไรพวกเนี้ยมันเหมือนจะเป็น top นะแต่โอโกะมันเหมือนจะเป็นรองมาแบบอีกขั้นหนึ่งคล้ายๆอารมณ์แบบ S S S แล้วก็ A อะไรประมาณนี้โอโกะไม่ได้อยู่ในแบบ S S หรือว่า S นะแต่ว่าโอโกะจะน่าจะถอยประมาณ A ประมาณนี้นะฮะ โอ้ ตอนนี้ผมน่าจะขึ้นแรงค์3แล้ว แต่ว่า ต้องไปดูกันตอนเย็นอีกทีเพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งจะเริ่มวันใหม่ไง มีโอกาสที่เราจะลดแน่นอน ทีมแชท คุรุยาชิกิแล้วก็ โทชิโร่ฮะ คนเอาโทชิโร่ตัวเก่ามาแบบนี้ต้องอวยจริงๆนะแบบลูกรักนะฮะ โทชิโร่ไม่ใช่เวลม่วงด้วยฮะ ไหวไหมอิชินไหวไหม อิชินไหวไหมไม่ไหวฮะ อิชินไม่ไหวครับ เพราะว่าอิชินมันเก่งยังไงสุดท้าย มันก็ต้องแพ้อยู่ดีนะถ้าทีมนั้นแข็งจริงนะ ไปพักสมองกันกับทีมเบาๆหน่อย ทีมเมื่อกี้ แชทกับคุรุยาชิกิน่าจะแบบ โอเคอยู่ ทีมนี้ง่ายๆครับชนะแน่นอน แบบใสๆเลย มี 10,000 ด้วยแฮะ เดี๋ยวขอดูแบบแข็งๆหน่อยนะมี 32,000 ครับเดี๋ยวเราลองไปงัดกับ 32,000 ดู มา เจอกันหน่อยพี่ท่าน อือหือ โอ้โห เข็มเขียวผมร่วงไปแล้ว อิชินก็ร่วงไปแล้ว 32,000 เลือดก็ยังแบบตึงๆอยู่เลยนะ คือแทบจะทำอะไรเขาไม่ได้เลยฮะ จริงๆ อย่าข้ามรุ่นครับ อย่าข้ามรุ่น อยู่ประมาณ10,000กว่า 20,000 แค่นี้พอนะฮะ อ่ะ มาทีมนี้ ยูฮาบัก ทีมที่น่าจะแบบไล่เลี่ยกัน โอเค จัดหน่อย โอ้โห เปิดฉากมาคือผมโดน SP ล่วงไป2ครับ แต่พอดีผมมีตายเกิด อือหือ ตายอยู่ดีครับ แพ้ยูคาบัก อิจิโกะเขามาดีมากเลยนะ แต่ถ้าเราเดินไปถึงอิจิโกะ อิจิโกะคือตาย แต่ว่าก่อนที่เราจะเดินไปถึงคืออิจิโกะมาดีมากครับ อิจิโกะ ใส่ damage เราล่วงเลยฮะ มาขอดู SP 2 แล้วก็ยูฮาบัก1หน่อย ยูฮาบักก็ตัวตึงนะ ส่วน SP 2 นี่ก็คือแบบตัวตึงเหมือนกันนะ ไอ้2ตัวเนี้ย ไอเซนกับอิจิโกะเขียวเนี่ย มา เป็นไงต่อ เป็นไงต่อ ยูฮาบักบวกโอโกะ โห โอโกะล่อยูฮาบักล่วงครับ ลักษณะยูฮาบักน่าจะ ไม่ค่อยสักเท่าไหร่นะ ดูทรง อ่ะ อันนี้ก็เป็นตาสุดท้ายนะฮะ เดี๋ยวมางัดกัน เดี๋ยวผมของงัดกับทีมตึงๆหน่อย อาจจะแพ้นะ อาจจะไม่ชนะนะ แต่ว่าจะให้ทุกคนได้ดู ใน 25,000 นี้ โอเค โอ้ ลิงน้ำหอม 20 น้ำหอมลิง 15 น้ำหอมลิง 20 คือเขาแข็งมากนะฮะ ส่วนผมอ่อนมาก เพราะว่าน้ำหอมบวก10ทุกตัวเลย ใส่กันหน่อย คลิปนี้ยาวนิดนึงนะฮะ เฮ้ย ชนะ ชนะได้ไงอ่ะ โอ้โห ก็จบไปแล้วนะฮะ สำหรับการลง PVP ในวันนี้ หรือว่าโหมดต่อสู้นะ ใครชอบเล่นก็ผมแนะนำนะ อย่างน้อยเราก็ต้องอัพตัวให้แข็งก่อน อัพน้ำหอม 20 ไปเลย หาของดีใส่ประเภทกระต่ายฮะ กระต่ายทองยิ่งดีฮะ ไม่ควรเพิ่ม SP นะ ควรเพิ่ม เปิดช่องควรเพิ่มเป็น ATK ก่อน หรือไม่ก็ ป้องกันเลือดอะไรประมาณนี้ พวก SP หรือว่า Critical จริงๆ ไม่จำเป็นไม่ต้องเพิ่มก็ได้นะฮะ โอเค ก็ถือว่าแจ๋วอยู่ ยังไงก็ต้องฝากคลิปนี้ไว้ที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ